อะไรยังรู้ไหม
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยว ให้ผมขึ้นเลยใช่ไหม
มาถึงได้เลยเดี๋ยวอ่ะ
พอต้องยกโป้
สวัสดีครับพี่โอพี่
โอเค
ยกโป้มาพูด
ปัญญาครับ
เอาใหม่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 มา
เลย พอต้องยกโป้มาพูดเลย
โอเคโอเค โดยปกติไลฟ์สไตล์ผมก็ชอบออกกำลังกายเนาะก็คือเวลาที่ออกกำลังกายเหงื่อจะเยอะแล้วก็จะมีกลิ่นตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยเออผมก็จะมีออกกำลังกายตีแบดหรือวิ่งประจำอยู่แล้วเนาะเออก็คือจีนให้ตัวเนี้ยมันช่วยเรื่อง กลิ่นเหงื่อกลิ่นกายไม่ให้มีกลิ่นแรงเนาะเออแล้วสามารถใช้ได้ทั่วทั้งตัว ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นตัวกลิ่นเอ่อใต้วงแขนหรือว่า เท้าที่มีกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยสามารถช่วยตัวเนี้ยช่วยได้อา
สำหรับผมนะครับผมเคยใช้บางยี่ห้อนะ แต่ เสื้อจะเป็นขอบสีเหลืองๆผมเลยมาใช้ตัวนี้
อืม
อืมจะเป็นคราบสีเหลืองๆอืม
ไม่มีไม่มีคราบสีเหลืองเลย
อ๋อตัวนี้ก็จะไม่เป็น
อ๋ออันนี้ผมใช้บ่อยเหมือนกันเพราะว่าด้วยลักษณะงานปกติผมออกแดดทุกวันเลยเดี๋ยวนี้แบบต้องวิ่งหาข้อมูลลูกค้าเก็บ
อา
research เงี้ยครับก็จะใช้ตัวเนี้ยเพราะเออมันช่วยลดเหงื่อเลยจุดเด่นผมชอบมากเหงื่อออกน้อยลงแล้วก็เสื้อผมมันไม่เปียกรู้สึกสบายใจแต่ว่าด้วยความที่ออกแดดนะครับผมจำเป็นจะต้องทาครีมกันแดดด้วยแต่ผมอะไม่ชอบด้วยความที่โลชั่นอะมันหนักผมรู้สึกมันหนักผมเลยแบบเลือกเป็นอานาโนเนาะตัวนี้
อา อืม อืม อา
เนี่ยครับเนาะด้วยความที่อย่างที่บอกครับมันเป็นเนื้อโฟมนั่นแหละอันเนี้ย
ความที่จะมันก็จะมีความเบาเนาะ
ใช่ใช่มีความเบาลอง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 แตะแตะดูได้เลยพี่ลองแตะดู
อืม
เนี่ยครับยกยกมือขึ้นมาเลย
อืม
ใช่ลองลองลูบได้เลยนะมันเบามาก
อืม
แม้มันไม่เหนอะหนะด้วยครับมันแห้งเร็วจริง
อืมๆใช่ๆ
มันให้ความแบบเย็นเป็นสารสกัดจากอะโลเวล่าเนาะแล้วก็บอกเลยว่าช่วยป้องกันความร้อนด้วยครับผมตัวนี้ดีมากเลยใช้ได้ทุกเพศ
อืม
โอ้
ทุกวัยครับผมหอมด้วยนะฮะใช่ใช่
หอมหอม
มันซึมเร็วมากเลยเนาะ
จุดเด่นคือหอมแล้วก็ซึมเร็ว
อืม
ก็คือสองตัวนี้ใช้ได้คู่กันได้เลยยิ่งดีเลยใช่ครับ
ใช่สามารถร่วมร่วมกันได้เลยอืม